สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ้าวดองดองยังอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้าวัน
คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชม สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งแสดงอยู่ที่ ตลาดนินจาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ผมชายา
มาชมพร้อมๆกันเลยครับ
ผ่านกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพาย ยังไงจ๊ะ อ้าวอานี่ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 แต่ว่ายาวยาวพวกผู้เบานะอ่านนาละมามวนน้ำกันสร้างสีสันในงานในงานละซอยกันวันนี้หน้าเวทียังหาทางฟ้าสิพาเซินเดละนอพี่น้องเอ้ยยังไงยังไงเชิญยังไงเด้อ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  เฮ้ย อ้าวดองดองยังอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีไม่ออร่ามันหน้ามันต้องเป็นชายา นางฟ้าดาฮานผู้คนเรียกกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพาย ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า อาช่วงนี้ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ อ้อ คนโสดอยู่ไหนขอเสียงดังๆเลยจ้า ขอบพระคุณนะคะ มือสิบนิ้วรัตนาพรผู้อ่อนไหว แฟนเพลงไทยที่มาชมด้วยใจหวังฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยดูยังพอแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำใน กลับได้บอกผู้สอนบ่ได้เมียนอาจารย์ตำนานครินผู้เขียนก่อนลำสิ่งทั้งตอนห้องทั้งใส่แขนสมมาแมนได้เรียนโอดอกทั้งศิลป์จังได้ลำหากินส่งเมียเจ้าของได้ สียังไหวคุณคุณคู่ผู้อยู่ทรง สียังไหวคุณคุณคู่ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อไตที่สวยแยงคือเหตุแจ้งเปิดทางวันให้มัวมองเป็นขุมทรัพย์นำทองบัวประคองครอบครัวได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนยากออกจากความจนกังวลที่หา อาชีพว่าลำเป็นที่บูชา อาชีพว่าลำเป็นที่บูชาขอให้ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาแรงใจ เหนื่อยกายแต่ใจทน เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนให้เกินมา ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองรางวัลใหญ่ให้มาถึงลำรวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาก่อนให้เงินทองดอกมังให้มาก่อนให้เงินทองดอกมังผู้มันนักกายได้เงินและใส่ดอกอยู่มือ รวยสู่มือให้มีคนนับถือทั้งแฟนที่แฟนใจให้สุขใจสบายลงให้คนนับหน้าถือตาให้กับพัฒนานั้นยงเจริญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินมีโชคมีโชค มีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเอกเพ รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนจริงใจขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวแล้วพอมา เด้อลุงป่าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงโอ้ยหนูยังพอ ต้องใจแฟน บ่มีสิน ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมาลัยด้านหน้าเวทีด้วยก็แล้วกันจ้า จ้าเด้อพ่อจ้าเด้อ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่แล้วก็คุณพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรับมาสองรางวัลหมาดๆครับจากคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะครับรางวัล ลูกทุ่งดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยอันดับหนึ่งครับแล้วก็รางวัลนะครับขวัญใจมหาชนอันดับหนึ่งในประเทศไทยครับจากคมชัดลึกสวดๆนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณชุดการโหวตจากประเทศไทยกันแล้วกันนะครับแฟนๆสาวบ้านแพงครับที่ให้ครับ เด็กน้อยวัย สิบเจ็ด ปีหนูน้อยมหัศจรรย์จากจังหวัดศรีสะเกษครับ
ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ คนศรีสะเกษอยู่ไสเนาะ โอ้โห
เพื่อเป็นการเสียเวลาพี่น้องครับม้วนซื่นกันต่อเลยครับ จากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
ย้อนๆก่อนใส่กันในรอบนี้ก่อนกันละกันเด้อจ้าเด้อ พรผู้สาวฟ้อน เฮ้เฮ้ โสดชั่วคราวที่ไอ้เป็นบ่าวเมียเพอ มาเจอเด้อไอ้ไอ้อย่าเทแห่งได้ เว้า แค่ละว่ามองสายตามาสั่นภาวะหัวใจโสดชั่วคราวที่ไอ้เป็นบ่าวแฟนเธอ มักแล้วเด้อโอ้ยไอ้อย่าเทแห่งได้เว้าเป็นเตียนอยากลองจับแขนจับไหล่ ถามทางใจว่าเป็นแฟนไผ โอ้ย ขอบคุณนะคะ เคยที่บ้านไหนน้องคุณพี่เคยที่บ้านไหนน้องคุณพี่น้องที่เอาแบบนี้น้องที่เอาแบบนี้นะรู้สิว่าจอมามองขอให้เป็นโสดมามองขอให้เป็นโสดสาธุที่โปรดโสดทานแม่จากนั้นจะตามหาตามแฟนจากนั้นจะตามหาตามแฟนให้เป็นจริงแน่แม่อย่าเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันทำตึงตึงรู้ไหมว่ามันทำตึงตึงนักร้องนักหึงโอ้ยไปเดิมหัวใจอย่าเดียวอย่าลงเสหัวใจอย่าเดียวอย่าลงเสหัวใจคนหมายหัวใจจะผิดไปหรือบ่ไม้น้ำเจ้าก็ตำต่อลมทวนไม่น้ำเจ้าก็ตำต่อลมทวนไอ้คนมาส่วนในเด้อใจอย่าเมินเป็นหัวพันว่าน้อยอยากเดินไปทางสาวลำนี่ลองมันก็ยังคืนเดียวใจก็อยากจะพอกลางคืนเป็นสุพรรณมันบ่สอนหัวใจผิดผู้ใดมาไอผิดไอบ่นอ ผิดไผบ่หรือว่าสิทุ่มเทใจ ถ้ายังโสดกับคนที่ดีต่อใจ หรือเป็นใคร หรือเป็นแฟนใครต้องขออภัย หลายๆ พอเจอมันต่ำใจตึงพอเจอมันต่ำใจตึงอยากดึงแขนอายหัวใจดึงอายหัวใจมาไกลแล้วผิดไผอยู่บ่มาไกลไม่ผิดไผอยู่บ่เนาะอายผู้ไม่มานะไม่ได้เป็นแฟนใครหรือเปล่านะตอนไหนเป็นแฟนใครหรือเปล่าหรือเมียเขาแล้วเฝ้าคอยอยู่บ้านรอคำยืนยันอยู่เด้ออายอยู่เด้อ อายเออ ไปกันต่อก็แล้วกันจ้าธนา